เป็นเครื่องสแกนที่แบบครบมากเลย สแกนได้ทั้ง รถเล็ก รถเก๋ง รถกระบะ รถ 10 ล้อ รถบรรทุก รถ 6 ล้อ เครื่องจักรอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ตัวนี้ครบเลย X431 Pro 3 S Plus แล้วก็ตัว Smart Link สีแดงตรงนี้ เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกัน ตัวเครื่องสแกนตัวนี้เป็นจอ 10.1 นิ้ว เป็นแท็บเล็ตอย่างดีเลย ตัวนี้น้ำหนักดีมาก แล้วก็มีที่พักตรงนี้ เอาไว้เสียบตรงพวงมาลัยแบบนี้ได้ แล้วก็ตั้งได้แบบนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าโปรแกรมกันดูเลย ตัวนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้เลย ในส่วนตรงนี้ก็คือ Local Diagnostic เนี่ยก็คือ จะสแกนแล้วคือมียี่ห้อรถให้ก่อน ให้เราเลือกก่อน ตรงนี้มันขึ้นมาเยอะมากเลย มีถ้าตรงนี้คือคลิกคือทั้งหมดเนี่ยจะมีรถ Heavy Duty ก็คือรถบรรทุก ก็จะขึ้นมาเป็น truck แบบนี้ก็จะมีรถยี่ห้อต่างๆ เยอะแยะมากมาย มี Caterpillar ด้วยนะ รถบัสนี่มีอะไรบ้าง ก็เป็นทั้งรถจีน รถ ยุโรป ยุโรปก็มี Volvo อะไรพวกนี้ Scania แบบนี้ก็มี ก็คือครบเลย มีรถ construction ก็คืออย่างเช่น Caterpillar อย่างเงี้ยก็เรียกรถ construction machine มี Hino มี Iveco รถแบ็คโฮประมาณเนี้ยเป็นเครื่องจักรกลก่อสร้าง ตรงนี้ก็มี support ด้วย เครื่องจักรกลการเกษตรยังมี John Deere แบบนี้JCB แบบนี้ ก็คือตัวนี้บรรจุซอฟต์แวร์มานะให้เขาเรียกว่าเกินความต้องการละแบบนี้ เยอะมากนะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์บางทีเครื่องยนต์ก็ สามารถที่จะติดตั้งแบบ standalone หรือเดี่ยวๆได้เหมือนกัน อย่างเช่นเครื่องยนต์ Cummins อะไรแบบนี้ อันนี้ vessel น่าจะเป็นเรือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ trailer น่าจะเกี่ยวข้องกับระบบรถเทรลเลอร์อะไรสักอย่าง อันนี้ก็เกินความต้องการของเรา ในส่วนของ automotive ก็คือรถยนต์นั่งทั่วไป 12 โวลต์ รถเก๋ง รถกระบะ ตรงนี้ก็มีครอบคลุมหมดเลย ในส่วนของรถบ้านเรา ที่เราเจอกันเยอะๆคือ Toyota Isuzu Honda อะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ครอบคลุม ถ้าเราดูตรงเอเชีย เราก็จะไปดูว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้ มี Honda มีแน่นอน Isuzu มี Isuzu Thailand ด้วยเพราะว่ารถ Isuzu บ้านเราพิเศษหน่อย ก็คือครอบคลุมละตัวนี้เครื่องสแกนตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสแกนที่รองรับได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะ 12 โวลต์ แล้วก็รถบรรทุกรถอุตสาหกรรม 24 โวลต์ อยู่ในเครื่องเดียวกันเลย แบบนี้